โอ้ยดีใจจังเลย โอ้ยถึงแล้วเหรอ สวัสดีเจ้าค่ะ
สวัสดีเจ้าค่ะ
สวัสดีเจ้าค่ะ น้องหญิงได้ยินข่าวประกาศน้องหญิงอยากจะสมัครเป็น artist เพื่อที่จะ ชิงเงินรางวัลนะเจ้าค่ะ
ได้เลยเจ้าค่ะเชิญลงทะเบียนทางด้านนี้เลยเจ้าค่ะ
ขอบคุณมากเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
อ่าอันนี้ลงทะเบียนจิ้มได้เลยใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่เจ้าค่ะ
น้องหญิงเอาสีนี้ อ่า ขอบคุณมากนะเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
เฮ้ยไปดีกว่า
สวัสดีเจ้าค่ะ
สวัสดีเจ้าค่ะ
มาสมัคร Artist เจ้าค่ะ
อ๋อเชิญเจ้าค่ะทางด้านนี้เลยเจ้าค่ะ
ต้องทำยังไงคะเนี่ย
อ่าจิ้มไปที่ตรงนี้ได้เลยเจ้าค่ะ
อ๋อตรงไหนก็ได้ใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่เจ้าค่ะ ขอบคุณเจ้าค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้าค่ะ
ที่นี่รับสมัคร Artist ใช่ไหมครับ
ใช่เจ้าค่ะ
พี่โดมมาประกวดครับ
อ๋อนั่นก็เชิญลงทะเบียนทางด้านนี้เลยเจ้าค่ะ
อ๋อลงทะเบียนตรงนี้เลยเหรอครับ
ใช่เจ้าค่ะ อ่าจิ้มตรงนี้ได้เลยเจ้าค่ะ
อ๋อพี่โดมพี่โดมออกสีดีนะครับ
เจ้าค่ะ
อ๋อครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เจ้าค่ะ สวัสดีเจ้าค่ะท่านพญาธรรมวันนี้มีผู้มาเข้าสมัครงานประกวดของเราอ่ามีทั้งอ่าเด็กบ้านๆมีทั้งต่างประเทศแล้วก็มีทั้งเด็กผู้ยากจนเจ้าค่ะ
อืม
งั้นเราก็ เข้าสู่
การประกวด
งาน เลยนะเจ้าค่ะ
ได้เลย
เจ้าค่ะ งานนี้น่าจะสนุกมากๆเลยนะเจ้าค่ะแต่ละคนมีแต่ความอาร์ตเป็นของตัวเองทั้งนั้นเลยเจ้าค่ะงั้นจะให้เขาโชว์ความสามารถสุดๆไปเลยเจ้าค่ะ
อืม งั้นเราก็เริ่มการประกวดได้เลยนะ ตามนั้น
ทุกคนเจ้าค่ะได้เวลาเริ่มงานเข้าประกวดแล้วนะเจ้าค่ะเชิญทุกท่านเอากระดาษเอาอุปกรณ์มาวางกันได้เลยเจ้าค่ะ
โอ้ย ของน้องหญิงอยู่มุมนี้ ทุกคนมีมุมของตัวเองโอ้ย อ้าว อุปกรณ์วาดของน้องหญิงไปไหน ท่านผู้เข้าประกวด มันหายไปไหน
อ้าว เราก็เพิ่งมาถึงเหมือนกัน
ท่านเห็นไหม
ไม่เห็นเจ้าค่ะ
เราเพิ่งมาถึงเราเพิ่งมาจากเกาหลี
ทำยังไงดีหรอ
อ้าวเกิดอะไรขึ้นนะ
เราไม่รู้เรื่อง
อุปกรณ์ที่เราจะเอามาวาดภาพที่ให้เตรียมไว้เป็นวัสดุ มันหายไปแล้ว
มันจะหายไปได้ยังไงเล่ามันก็วางเรียงกันอยู่ตรงนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะ แล้วใครเป็นคนทำอย่างนี้มันต้องสืบแล้ว
ท่านรู้หรือไม่ว่ามันไปไหน
ไม่รู้เลยเจ้าค่ะ
ท่านรู้หรือไม่
เราก็ไม่รู้ เราเพิ่งมาจากเกาหลี
จะทำยังไงดี
นั่นน่ะดิมันต้องมีคนใดคนหนึ่งเอาไปแน่นอนเราต้องสืบ
แต่ไม่เป็นไร เราสามารถดัดแปลงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ งั้น ข้าก็จะใช้มือของข้า ข้าจะทำมันให้สำเร็จ และข้าอาจจะมีอะไรที่ข้าจะ ทำได้บ้าง ไม้ และมือของข้า งั้นข้าจะทำให้เต็มที่ถึงจะไม่มีวัสดุแบบพวกเจ้าก็ตาม ไม่เป็นไร งั้นข้าจะ ใช้อาร์ติสของข้า ศิลปะของข้า ถึงแม้อะไรจะว่างเปล่า แต่มันจะต้องเกิดผลงานแห่งศิลปะขึ้นอย่างแน่นอน